มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนปภ.เตือน 23 จังหวัดเฝ้าระวังทะเลหนุนสูง กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย รายงานคาดการณ์และแจ้งเตือนภัยประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 เมื่อเวลา 8 นาฬิกาพื้นที่เฝ้าระวังทะเลหนุนสูงบริเวณปากแม่น้ำและพื้นที่ราบลุ่มชายฝั่ง ภาคกลางจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี จังหวัดตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร ภาคใต้จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล จึงขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการพื้นที่ปากแม่น้ำและที่ราบลุ่มชายฝั่งระวังผลกระทบจากระดับน้ำทะเลหนุนสูงปภ.เตือนภัย 23 จังหวัดเฝ้าระวังทะเลหนุนสูงขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ